เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โรงเรียนไทยไต้หวัน บี ดี ไอ เทคโนโลยี รับสมัครนักเรียนใหม่แล้ววันนี้ โทร ศูนย์สอง สามสามเจ็ด สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึงสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เก๋ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านท่าสว่างจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ว่าแต่บ้านท่าสว่างเนี่ยค่ะ มีอะไรดีอะไรเด็ดเราถึงต้องแบบว่ามาถึงที่นี่
เขามีงานทอนะคะ ฝีมือระดับโลกเลยนะคะเป็นงานทอผ้าไหมนะคะเป็น
อืม อืม
งานฝีมือของกลุ่มอาชีพนะคะ ทอผ้าไหมบ้านท่าสว่างนี่แหละค่ะ
อืม
เขาเป็นแบบนี้เลยนะ ผ้าไหมทอละเอียดนะ แล้วก็มีแบบแทรกเป็นเส้นทองเลยนะ เป็นทองจริงเลย
ทองจริงเลยเหรออุ้ยน้องอยากเห็นนะ
อืม ไปเราไปดูข้างในดีกว่า
ไปดูกันไหม
พี่ก็อยากเห็นกัน ที่บ้านท่าสว่างนะคะ มีชื่อเดิมว่าเตรียค่ะ เป็นภาษาเขมรนะคะ หมายถึงพันไม้ชนิดหนึ่ง ต่อมานะคะ ชาวบ้านเตรียเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการรวมบ้านเตรียกับหมู่บ้านอื่นๆค่ะ ก็เลยใช้ชื่อว่าตำบลท่าสว่างนะคะ คนในชุมชนเนี่ยนะคะ ก็รวมตัวกันนะคะ จัดบ้านเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเยี่ยมชมฝีมือการทอไหมนะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงด้านการทำผ้าไหมนะคะ โดยเฉพาะการทอผ้าไหมลายยกทองโบราณค่ะ
โอ้พี่เพชรผ้าไหมที่นี่ลายแบบสวยมากอ่ะ
อ้าวมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะน้อง เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาได้รับคัดเลือกจากรัฐบาลนะ ให้ทอผ้าสำหรับผู้นำประเทศนะ แล้วก็เป็นผ้าคลุมไหล่ของคู่สมรสในงานประชุมเอเปกที่ผ่านมา
เออเออเออน้องจำได้แล้วหูมีหน้าล่ะถึงได้มีชื่อเสียงระดับโลกเนอะแบบ
ใช่ นี่ไงมันมีเป็นดิ้นทอง
สวยมากอะละเอียดมากเลยอะ
เนี่ยไม่ใช่เป็นเป็นเส้นทองนะเนี่ยเป็นเส้นทองจริงนะ
แต่อันนี้สวยมากพี่เพชรสวยมากอะสวยงามมากอะชอบชอบอันนี้ที่สุดอะแต่งงานไหมเดี๋ยวน้องทอให้ผืนหนึ่ง
อยากจะได้สักห้าผืน ก็เดี๋ยวรออยู่เพราะว่ามีเราก็หาอยู่นะ
ป่ะป่ะเราไปดีกว่า เอกลักษณ์ของของผ้าไหมบ้านท่าสว่างเนี่ยค่ะ
การทำผ้าไหมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการมัดหมี่ แต่ที่นี่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยไม่มีการมัดหมี่แต่ทุกอย่างเป็นกระบวนการลายทั้งสิ้นที่สำคัญก็คือในการทอทอคนเดียวก็ได้
ค่ะ
แต่ที่ต้องทอเป็นทีม
ค่ะ
เราทอได้วันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห
พาไปดูกระบวนการทำดีกว่าค่ะ
ครับ นี่คือกระบวนการทอต้องใช้เป็นทีม มีคนทอมีผู้ช่วย แล้วก็มีข้างล่างอยู่ในหลุมอีกคนหนึ่ง
ทำไมต้องมีเป็นหลุมด้วยอะคะ
เพราะว่าในในในการออกแบบลายนั้นต้องมีทั้งยกแล้วก็ทั้งดึง
เมืองไทยของเราเนี่ยนะยังมีอะไรดีๆอีกเยอะแยะเลยก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ มีเวลาว่างเนี่ยนะคะ ก็ออกมาเปิดโลกทัศน์กัน ลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่อีกเจ็ดวันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ